ตัวอ้วนบักเลย โอ้กินอะไรมาอ้วนขนาดนี้ นี่ครับกบดิกเลย โอ้ยแกกินอะไรมา โอ้โห งานเข้าสิทีเนี้ย ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม วันนี้เดี๋ยวพาไปกู้เบ็ดนะครับผม ก็ ลงเบ็ดไว้นะครับผมโน่น ข้างหลังนะครับผม ก็ ไปเดี๋ยวเรา ไปลุ้นกันครับผมไป นี่ หลังแรกของเรา โอ้โห ไม่โดนนะครับผมหลบมาจุดนี้ นี่หลังแรกนะครับผม ไปเดี๋ยวเก็บเลยลามลุ้นกันครับผมว่ามีตัวหรือเปล่าไปเอาละครับผมนู่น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 ไปคัน นู่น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 ไปคัน เป็นไงครับ ดูหน่อย ขอโอ้มีไซส์ไซส์สวย โอ้โห ใหญ่ด้วยครับผมใหญ่ด้วยโอ้โห อันนี้บักเอฟบักเอฟสังใหญ่ อือหือ ใหญ่ด้วยอ่ะเก็บสิครับผมแบบนี้ มาแล้วครับหลังแรก โอ้ย กว่าจะเจอนะกลางวัน เนี่ย โอ้ย ลึก ไปไม่ต้องแกะ ไปต่อครับผม อันนี้ไม่รู้ปลาอะไรครับผม คันต่ำๆนะ อ๋อปลาไหล ครับผมนี่ ว้าวว้าวโอเคครับผมปลาไหลกินอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับผม นี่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 ครับอีกตัวนึง โอ้โหตัวสวยด้วย เอาติดยาเข้าไปแล้วหลุดแล้ว มา โอ้ตัวสวยครับผมตัวนี้ จะแกะเก็บมา เรียบร้อยครับผมไปลุยกันต่อ ครับคันนี้นะดู หัวทิ่ม <laughs> สภาพคันนะครับมาดูปลากัน เอายังอยู่ยังอยู่ ตัวแค่นี้ ทำคันหัก โอ้โห สงสัยจะเสื่อม <laughs> คันเบ็ดผม อืมมันตีเสียงตีตุ๊บเลย เอา อยู่ไหม
ไม่อยู่ไปแล้ว
เออช่างมัน หล่นน้ำไปแล้วครับผมตะกล้องจับไม่ได้ผมก็ไม่ไม่จับไม่คว้า <laughs> ตัวมันเล็กครับเลยปล่อย <laughs> โอ้โหคันหักโอเคครับผมไปตามคันใหม่ ตรงนี้ปลายเปียกๆนะครับมีตัวบ้าง โอ้ <laughs> ไซส์ใหญ่เหลือเกินครับ โอ้ยหญ้าเหนียวยืดๆเลย นี่ครับ หนึ่งแต้มปลาเกลือครับอร่อยไซส์นี้ ไม่ได้นะครับผมกลืน จำเป็นต้องเอานะครับ แกะยากซะด้วย ไปโอเคครับผมเก็บ เฮ้ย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  เฮ้ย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  คันเปียกเลย ใหญ่ไหมน้อ ไซโลไหมน้อ โอ้สวยๆครับ โอ้ มาแล้ว ตัวสวยๆเลยครับ นี่ เป้ง กับปลาช่อน บ่อหลา ตัวสวยๆ อืม ตรงนี้โดน ตัวเล็กซะแล้ว <laughs> อ้าว นี่โดนครับผม นี่ นอนอยู่นี่เลย เบ็ดสายของเรา ตึงเป๊ะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ กลืน ตัวไม่ใหญ่ มาแล้วครับ โดนอีกแล้วครับผมนู่น นอนรอเลย นี่ครับผม อืมใส่สวยๆเลย สายตึงเป๊ะตึงเป๊ะ นี่เอาเอา หมุดลงไปแล้วครับ นี่ โอ้ สวยอยู่ครับสวยอยู่ นี่ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ พันหญ้ามาลุงตุงนัง มาลุงตุงนัง พันหญ้ายุ่งเหยิงหมดเลย นี่ครับผม แต้มใหญ่ๆนะ น่าจะไข่นะครับตัวนี้ ไป เก็บครับผม น้ำขุ่นๆครับผม ตามบ่อหลา คืออะไรอะ ปลาช่อนยักษ์แน่เลย ไซโล สองโล เอา โอ้โห เต่า ตัวเอฟเลย เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ โอ้โหไม่ได้เจตนาจะ มานี่เลย ผมมาลงปลาแล้วคุณมากินทำไม ต้องปล่อยที่แบบเนี้ย แกะก็ยาก แกะได้ละ ไป เอาขึ้นมา มานี่ โอ้โห ตัวอ้วนบักเลย โอ้กินอะไรมาอ้วนขนาดนี้ นี่ครับกบดิกเลย โอ้ยแกกินอะไรมา โอ้โห งานเข้าสิทีเนี้ย อ้วนบักเลย อ้วนสุดที่เคยเจอเลยนะครับผมตัวเนี้ย อืม นี่ครับผม ตัวเบ็ด ออกได้แล้วครับผมไม่มี การป่วยอะไรอะไรมากเพราะปากเขาแข็งนะครับผมโอ้โห ตัวนี้ดิ ให้โชคกันบ้างนะ ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจเจ้าหรอก บอกให้จับหงายท้อง แล้วก็ดูเลข ไม่มีนะ โชคลาภในตัวเจ้าไม่มี ทีหลังแล้วเจ้าอย่ามากินอีกนะ รู้ด้วย อาจเจอคนอื่นตัวอ้วนแบบนี้อาจจะไม่เป็นที่ข้าไป